ระบบประสาทครั้งที่แล้วเราทวนเนาะ มันจะเริ่มเรื่องนี้คำถามที่เขาจะสอบก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน อ่ะมาดูก่อนเลยว่าระบบประสาทเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นระบบประสาทส่วนกลาง กับระบบประสาทส่วนปลายหรือรอบนอก ส่วนกลางกับรอบนอก ถ้าส่วนกลางก็คือแกนกลางตัวก็จะประกอบไปด้วยสมองกับ ไขสันหลัง ส่วนระบบประสาทรอบนอกก็คือเส้นประสาท เส้นประสาทแถวๆนี้เลย เส้นประสาทที่อยู่ข้างนอกนะคะ ที่มันต่อไปยังอวัยวะ อ่ะเมื่อมีสิ่งเร้าเข้ามากระตุ้น ร่างกายจะมีการตอบสนองสองแบบ แบบแรกก็คือตอบสนองโดยที่สมองสั่งการ นะคะ กับแบบที่สองคือตอบสนองอัตโนมัติแบบไม่ผ่านสมอง ถ้าร่างกายตอบสนองแบบไม่ผ่านสมอง เราจะเรียกว่าเป็นปฏิกิริยา reflex action เป็นการสั่งการที่เกิดจากใครคะ ไขสันหลัง ถ้าสั่งการโดยไขสันหลังเราจะเรียก reflex reflex นะคะ แต่ถ้าสมองสั่งการก็เป็นระบบประสาทปกตินะคะ ระบบประสาทเขาเรียก เอส เอ็น เอส อ่ะโอเคนะคะ มาดูก่อนเลยว่าเออเดี๋ยวบอกนิดนึง ถ้าไขสันหลังเนี่ยมันเป็นการสั่งการผ่าน กล้ามเนื้อเรียบ ส่วนถ้าการสั่งการโดยสมองมันจะสั่งการผ่านกล้ามเนื้อลาย ไขสันหลังเป็นการทำงานนะคะ สั่งกล้ามเนื้อเรียบให้มันชักกระตุกชักกระตุกนะอ่าแต่ถ้าสมองเนี่ยมันจะทำงานผ่านกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อลายก็คือพวกกล้ามเนื้อที่อยู่ตามแขนตามขา สมองระบบประสาทส่วนกลางที่สมองก็มีอยู่แค่สี่ตัวที่เราจะต้องรู้ระบุหน้าที่ได้ อ่าสมองใหญ่ก็คือซีรี ซีรีบัมทำหน้าที่ ความรู้ความจำเหตุผล ส่วนสมองน้อยซีรีเบลลัมทำหน้าที่ ควบคุมอะไรลูก การทรงตัว เออนะคะ ควบคุมการทรงตัวที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะคะ เออตรงนี้รู้แล้ว ตรงนี้ต้องรู้ ตรงนี้ต้องรู้ อ่ะ ตรงนี้ค่ะ ก้านสมอง ก้านสมองตรงนี้ หรือเราเรียกว่า medulla oblongata ทำหน้าที่ในเรื่องของ ก้านสมองตายได้เลยนะลูก เออ ควบคุม medulla ควบคุมการหายใจ การไอ การจาม การสะอึก ตรงนี้เลยนะ เออ ส่วนถ้าพอน ควบคุมการเคลื่อนไหวของ ของใบหน้า อ่า โอเคนะคะ ใบหน้า พอนนี่คือใบหน้า อ่า เพราะฉะนั้นนี่แหละ มีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ทาลามัส ไฮโปทาลามัส อ่า ไฮโปทาลามัส ทำหน้าที่อะไร ควบคุมอะไรลูก ฮอร์โมนควบคุมฮอร์โมนสมดุลฮอร์โมนนะคะการหลั่งฮอร์โมนควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย อ่า อุณหภูมินะคะ อ่ะไฮทาลามัสอ่ะแล้วทาลามัสล่ะ เรื่องของอะไรคะการถ่ายทอดกระแสประสาทนะคะการถ่ายทอดกระแสประสาทอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับสมองแค่นั้นเองนะคะจำได้ก็ข้อสอบก็ไม่ไปไหนหรอกก็ถามอยู่แค่นี้แหละ ไขสันหลังเป็นการเชื่อมต่อระหว่างอะไรกับอะไร สมอง กับ อ่าเส้นประสาทนะคะส่วนปลายนะคะ และเป็นการนะคะควบคุมการตอบสนองร่างกายนะคะนะถ้าตอบสนองทันทีทันใดเราเรียกปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ อ่ะเซลล์ประสาทของเราเนี่ย ต้องรู้จักส่วนประกอบนะคะ ส่วนประกอบของเซลล์ประสาทจริงๆอ่ะ เราก็จะชี้ อ่ะถามก่อนดีกว่าคิดว่าตรงนี้คืออะไร เดนไดทำหน้าที่อะไรเขาไม่ได้ถามไม่ชี้อย่างเดียวนะคะ ชี้เสร็จทำหน้าที่อะไรด้วยค่ะ เออรับกระแส ประสาทเข้าตัวเซลล์ส่วนอันนี้อันนี้อันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือตัวตัวเซลล์ในตัวเซลล์มีอะไรอยู่ มีนิวเคลียส หางที่อยู่ส่วนหางทั้งหมดนี้เราเรียกว่าอะไรคะ มีปลายอ่ะคุณเน้นที่ปลายก็ได้ ปลายตรงนี้เราจะเรียกว่าแอกซอน ทำหน้าที่ส่งอ่าส่งออกกระแสประสาทนะคะส่งกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์มันมีรับเข้าก็ส่งออกนะเอาจำง่ายๆก็ได้ว่าเฮ้ยอันนึงรับเข้าอีกอันนึงก็ส่งนะคะ โอเคตรงนี้มันมีเยื่อเนาะต้องบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นเยื่อเยื่อที่เรียกว่าเยื่อชื่อว่า เยื่อไมอีลิน เป็นไขมัน กระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านไขมันได้ดังนั้นกระแสประสาทที่มาเนี่ยมันส่งประจุบวกประจุลบนะ พอมันมาเจอเยื่อตรงนี้ปุ๊บมันเลยต้องกระโดด ประโยชน์ของมันของเยื่อไมลินก็คือช่วยทำให้กระแสประสาทเนี่ยกระโดดข้ามไปได้อย่างรวดเร็ว อ่ะโอเค อ่ะทีนี้มันมีเซลล์ประสาทมันจะมีรูปร่างใช่ไหมคะลูกมันจะแบ่งชื่อนะคะมีชื่ออยู่สามชื่อก็คือเซลล์ประสาทรับความรู้สึกเซลล์ประสาทสั่งการแล้วก็เซลล์ประสาทประสานงานอ่ะเซลล์ประสาทตัวนี้ เซลล์ประสาทรับความรู้สึก รับความรู้สึกคือขั้วเดียวอ่ะ ถ้าสั่งการค่อยเป็นหลายขั้วอ่ะ ประสานงาน ประสานงานนี่สองขั้วเนาะ ประสานงานคือสองขั้ว อ่ะส่วนถ้าสั่งการก็คือหลายขั้วเซลล์ประสาทหลายขั้วอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นทำหน้าที่นะเซลล์ประสาทแต่ละอันมันจะมีหน้าที่ของมัน อ่ะโอเค แล้วก็แผนผังตรงนี้ ก็เคยออกข้อสอบ ให้หนูเขียน เขาจะให้เขียนมาเลย แบงค์แบงค์มาเลย อ่ะ อันนึงเวลาไล่เนี่ย เอาไล่ง่ายๆเลยดีกว่าว่าสมมติว่าเราต้องไล่เอง ตรงเนี้ย ต้องเป็นอะไรแน่ๆ เออ ตรงนี้ต้องเป็นสมองแน่ๆ ก็เอาสมองดักไว้ก่อน สมองตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรลูก ไขสันหลัง ตรงนี้คือสิ่งเร้าเนาะ ถ้าสิ่งเร้าตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรลูก อวัยวะ รับความรู้สึก อ่าอาจจะเป็นมือ อาจจะเป็นตาก็ได้นะคะ อวัยวะรับความรู้สึก ส่งผ่านอะไรลูก พอได้รับความรู้สึกมันก็ต้องส่งผ่านกับเซลล์ประสาทอะไรลูก เซลล์ประสาทรับอะไรลูก เออ ต้องผ่านเซลล์ประสาท เซลล์ประสาทรับความรู้สึก ใส่ชื่อเซลล์ อวัยวะรับความรู้สึก เสร็จ ส่งไปที่เซลล์ประสาทรับความรู้สึก ส่งไปที่ไขสันหลัง ไปที่สมอง สมองสั่งการปุ๊บ ส่งมาที่ไขสันหลัง จากนั้นไขสันหลัง ส่งผ่านเซลล์ เซลล์ประสาทอะไรคะ สั่งการ เออ นี่ไง ที่เราบอกว่าตัวเซลล์ประสาทมันจะมีหน้าที่ของมันเนาะ เมื่อกี้เนี้ย อ่ะ เซลล์ประสาทรับความรู้สึก เซลล์ประสาทประสานงาน แล้วส่วนตรงนี้คือเซลล์ประสาทสั่งการ ส่งไปยังไหนคะลูก อวัยวะเป้าหมาย อาจจะไม่ใช่อันเดียว มือเท้าได้หมด <laughs> มือก็ต้องปัดเท้าก็ต้องวิ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องเขียนให้ได้ ถ้าถ้าควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อลาย แสดงว่าต้องสั่งการโดยใครคะ เออ ต้องสั่งการโดยสมอง เห็นปะ กล้ามเนื้อลายทำตามที่สมอง สมองต้องคิดก่อน สั่งก่อน อ่ะ ขยับมือนะ นู่นนี่นั่น อ่ะ ส่วน reflex action ก็คือการสั่งการโดยใช้ไขสันหลัง ดังนั้น ถ้าเขาให้เราเขียนนะคะ แผนผัง เขียนผังการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติหรือ reflex action ก็เขียนเหมือนเดิมเป๊ะเลย เพียงแต่เอาอะไรออก เอาตรงนี้ออกไปแค่นั้นเอง เขียนซ้ำเลยเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ เป็นแต่ว่าเอาอันนี้ออก ถ้าเป็นการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ หรือ reflex action